อ่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องซีรีส์ใหม่ของ Netflix คือ Jupiter's Legacy ที่ทำจาก comic ของมาร์คมิลล่าหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อมาร์คมิลล่าแล้ว เพราะว่าแบบเคยได้ยินมาจาก ซีรีส์อื่นที่เอา ซีรีส์หรือหนังอื่นที่เอา comic ของเขามาทำเนี่ยแบบ Kick Ass ก็เป็นของเขา แล้วก็สมัยก่อนก่อนหน้านี้เขาก็ทำงานให้กับ Marvel กับ DC มาหลายเรื่อง อย่างของ Marvel ที่ดังๆก็มี The Ultimate ที่แบบเป็นต้นแบบ อย่างน้อยก็เป็นต้นแบบของ รูปร่างตัวละครใน MCU อ่ะ คือชุดก็จะคล้ายๆกับ The Ultimate ตัว Nick Fury ที่เป็นหน้าตาเหมือนแซมแจ็กสันก็มาจาก
อืม
Ultimate เหมือนกัน The Kingsman ก็เป็น มาทำมาจาก comic ของ Mark Millar แต่ข้อที่น่าสนใจเนี่ยคือ พวก comic ของ Mark Millar เนี่ย คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่จนกว่ามันจะออกไปเป็นซีรีส์ ไอ้นี่มันเลยเปิดโอกาสให้คนทำหนังเนี่ยเอาไปดัดแปลงได้เยอะพอสมควร ส่วนที่ Netflix สนใจมาทำเนี่ยเป็นเพราะว่า Netflix ร่วมมือกับ Marvel แล้วมันได้ผลดีจากไอ้พวก Daredevil Luke Cage อะไรอย่างเงี้ย Netflix ก็เลยแบบคิดว่าลงทุนซื้อหัว comic สักบริษัทหนึ่ง ให้เป็นของตัวเองเพื่อที่แบบว่าให้นักเขียนผลิต comic ใครได้หัวนั้นมาตัว Netflix ก็คือได้ลิขสิทธิ์การเอาไปทำซีรีส์เองโดยที่ไม่ต้องจ่ายให้เจ้าอื่นเหมือนกับที่เคยจ่ายให้มา เพราะงั้นก็เลยเกิด Millarworld ขึ้น
อืม
แล้วก็ซื้อไปหลายล้านเลยล่ะ เพื่อที่เอามาทำนี่ แต่ว่า นี่เป็นโปรเจกต์แรกที่ออกมาหลังจากที่ซื้อไปแล้วสัก 3-4 ปีได้มั้ง
อย่างไอตัว Umbrella Academy อะครับที่มันเป็นของเจอ ราร์ดเวย์เป็นคนเขียน
Gerard Way อืม
อันนั้นเขาก็ซื้อมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ อันนั้นก็คือซื้อเนื้อเรื่องมาทำ
อ๋อ
ไอ้พวก comic พวกเนี้ย อย่างพวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็น creator own ไง เจ้าของ คือคนที่เขียนเนื้อเรื่องกับ คนที่วาดรูปจะเป็น co-owner กัน ครับเพราะฉะนั้นเขาจะตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ไหนก็ได้ แต่ว่าพอหมดสัญญาการตีพิมพ์แล้วสิทธิ์มันก็ย้อนกลับเข้าไปหาเจ้าของ แล้วก็คือเอาไปขายทำหนังเอาไปอะไรก็ได้โดยที่ไม่ติดกับสำนักพิมพ์
อืม
คือได้ผลประโยชน์เต็มที่อ่ะไอ้นี่มันเลยทำให้เราจะเห็นว่าศิลปินที่แบบ ทั้งศิลปินที่วาดรูปหรือว่านักเขียนที่ดังแล้วเนี่ย จาก Marvel DC เขาก็จะออกไปแล้วก็ไปทำหนังสือของตัวเอง เพราะว่าเสร็จแล้วทั้งตัวละครทั้งเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาโดยตรง โดยที่ไม่ต้องแบ่งให้สำนักพิมพ์
อืม
หลังๆเราอาจจะเห็นศิลปินของ Marvel เนี่ยออกมาบ่นเรื่องที่แบบว่าตัวละครที่เขาช่วยสร้างมาเนี่ยขึ้นจอแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ เรียกว่าอะไรไม่ได้เขาไม่ได้ผลตอบแทนเพิ่ม แต่คือจริงๆมันรวมอยู่ในสัญญาจ้างไง
เช่น
อย่างตัวบักกี้เงี้ย เอ็ดบรูเบเกอร์ที่เป็นคนเขียนเนื้อเรื่องที่นำบักกี้กลับมาในหนังสือ คือในภาค Winter Soldier เนี่ยก็ได้ไปเป็น guest star ในหนังนิดนึง แต่ว่าหลังจากนั้นพอตัวบักกี้ถูกใช้เรื่อยๆต่อมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเพิ่มใช่ไหมคือได้เครดิตเพิ่มแล้วก็
อืม
อืม
คือเขาก็ออกมาบ่นว่าจริงๆตัวละครที่เขาช่วยสร้างมาเขาควรจะได้สิ่งตอบแทนมากกว่านี้แต่ว่า ไอ้เรื่องเนี้ยมันพูดยากเพราะว่ามันอยู่ในสัญญา ว่าจ้างตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวละครที่สร้างมา ภายใต้สัญญาจ้างนั่นแหละก็คือเป็นของบริษัทหมด
อืม
คือนึกออกไหมพอมัน นักเขียนคนหนึ่งสร้างตัวละครเวลาเขียน comic เนี้ยสร้างตัวละครมา50 ถึง 100ตัวมันจะมีดังโผล่ขึ้นมาแค่ตัวเดียวสองตัวเงี้ย พูดยาก
อืม
เรื่องสัญญานี่ก็ เป็นอะไรปัญหาโลกแตกมาก
ใช่แต่คิดว่าในอนาคตอะสัญญามันก็จะเปลี่ยนไปแหละเพียงแต่ไอ้พวกเนี้ย สัญญาจ้างเขาทำกันใน ยุคที่ หนังจาก comic ไม่มีใครคาดว่ามันจะออกมาทำเงินเป็นหลายพันล้านอย่างเงี้ย
อืม
อืม
สมัยก่อนหนังมันไม่ได้รายได้ดีไงคนก็ไม่สนใจหรอกคนก็อาจจะคิดว่าเออถ้าตัวละครเราได้ไปทำหนังมันก็อาจจะได้ตังค์เพิ่มมาแค่ หมื่นสองหมื่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนหลังๆมันเริ่มมูลค่าเยอะขึ้นเขาก็เริ่มมาเรียกร้องอันนี้ก็ต้องรอดูอนาคตว่ามันจะเปลี่ยนไปไหม
อืม สมัยก่อนคนค่อนข้างจะยีกับพวกหนังซูเปอร์ฮีโร่ด้วยซ้ำมั้ง
สมัยก่อนเราจะเห็นไอ้พวก comic เนี่ยพยายามสร้างตัวละครใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่ามันจะได้โบนัสภายในบริษัทแต่ตอนเนี้ยคนจะกักไอเดียดีๆเอาไปเขียน comic แยกของตัวเองแล้วเพราะว่าเกิดขายเป็นหนังได้ก็คือตังเข้าตัวเอง